สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชมเสียง ลูกสูบปะทะกันกับฝาสูบของ Honda Sonic หลังจากที่เราทำการ ประกอบชุดบนนะฮะ เปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวน เมื่อติดตั้งเมื่อติดตั้งทุกอย่างเข้าที่ ผลปรากฏว่าหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะ ปรากฏว่ามันมีเสียงเสียงดังแกรดแกรด เวลาที่เราเร่งเครื่องยนต์คล้ายๆเสียง วาล์วห่าง แต่ว่าเราก็ตั้งทำการตั้งวาล์ว เช็ควาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์ก็ยังดังเหมือนเดิม จะดังมากในรอบ ที่เราเร่งเครื่องยนต์นะส่วนรอบต่ำนี่ก็ดังดังอยู่แต่ว่าดังดังไม่มากนัก เครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทติดปกตินะแต่จะมีปัญหาที่อย่างที่ว่าแหละ จะมีเสียงดังอยู่บริเวณแถวนี้แหละ อ่าเดี๋ยวฟังเสียงกันนะ เสียงเสียงคล้ายๆเสียงวาล์วนะแต่ตั้งวาล์วแล้วก็ไม่เงียบ โซ่เราลิ้นก็ไม่หย่อน เร่งยิ่งเร่งยิ่งเร่งแรงๆเนี่ยมันจะยิ่งดังดังมากเลยนะ ในในรอบต่ำเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะรอบต่ำ รอบรอบต่ำนี่พอรับได้เสียง แต่ว่ารอบสูงนี่ไม่ได้เลย โอเค โอเค ก็เสียงก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่อยากไม่อยากจะไปเร่งให้มากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะพาให้ก้านพังไปด้วย เดี๋ยวต้องรื้อชุดนี้ออกมาอีกรอบนึง เพื่อทำการแก้ไขจุดที่มันปะทะกัน โอเค กับปัญหาของ ฮอนด้า Sonic เราตรวจพบความเสียหายเกิดขึ้นจาก ลูกสูบแหวนไปปะทะกันกับฝาสูบนะครับ สังเกต สังเกตลูกสูบลูกนี้ให้ดีนะ บริเวณขอบนอกเนี่ย บริเวณขอบนอกเนี่ย มันจะมีสีที่แตกต่างกันจากบริเวณอื่นนะ มันจะเป็นสีขาวๆ เป็นร่อง คล้ายๆร่องแหวนนะครับ สังเกตสังเกตดีๆนะ เนี่ยนะฮะร่องตรงนี้นะ เหมือนกับว่าไอ้ร่องตัวนี้เนี่ย มันไปเบียดกันหรือมันไปปะทะกันกับเจ้าตัวฝาสูบของเครื่องยนต์ ก็เลยทำให้เกิดรอยสีขาวๆ เมื่อมันไปปะทะกัน มันก็ทิ้งรอยไว้ให้เราดู แล้วก็นอกจากทิ้งรอยให้เราให้เราเห็นแล้ว มันยังสร้างเสียง เสียงดังให้กับเครื่องยนต์ของเราด้วยนะ อันนี้สังเกตเห็นง่ายๆเลยนะ บางเคสบางคันเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดเหมือนเหมือนเคสนี้นะ แต่เคสนี้นะถอดลูกสูบมาเลยก็ชัดเจนเลย ก็เป็นปัญหาของรถ ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็ ทำการปาดฝาสูบ เมื่อมีการปาดฝาสูบเนี่ยเนื้อ เนื้อที่ในเนื้อที่ของฝาสูบเนี่ยที่โดนปาดทิ้งไปเนี่ย มันไม่มีการชดเชยโดยการ หลบหัวลูกสูบ อ่าใครใช้ Honda Sonic แล้วเวลาประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็ มีเสียงดังคล้ายๆกันเนี่ยก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ หากว่าหาจุด บอร์ดจุดบกพร่องไม่เจอเนี่ย ตั้งวาล์วก็แล้ว เช็คโซ่ราวลิ้นก็แล้ว โซ่ราวลิ้นก็ตึงดี วาล์วก็อยู่ในระยะที่ ถูกต้อง แต่เสียงดังก็ไม่หาย ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะเนี่ยนะมันชนกันชนกันบริเวณนี้